มาชมความงดงามของวัด บ่อแก้ว ครับผม ความงดงามนี่คือซุ้มประตูหน้าวัด สวยสดงดงามครับผม วัดบ่อแก้ว สวยงามมากครับผม ความงดงามของ วัดบ่อแก้วนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นสวนหย่อม ก็ตกแต่งได้สวยงามครับผมนี่สวนหย่อม ความงดงาม นำมาฝากเพื่อนๆครับผม นำความงดงามมาฝากเพื่อนๆนี่คือ วัดบ่อแก้วครับ มีความสวยงามมากครับผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายทำนะครับ สวยงามมากครับ วัดบ่อแก้วครับผม ฝีมือมากครับฝีมือมาก ฝีมือมากครับผมสุดยอด นี่ก็จะเป็น ด้านนี้จะเป็น ศาลา อันนี้ก็จะเป็นศาลา ศาลาการประเรียน ดูอุโบสถครับโอ้อย่างสวยงามครับอุโบสถ อุโบสถสวยงามครับ เสียงระฆังครับเสียงระฆัง นี่ครับระฆังห้อย ลมพัดก็จะดังปังแปงปังแปง ระฆังเสียงระฆังดังครับ นี่ครับระฆัง อ๋อระฆังเหมือน ถ้วยกาไก่ <laughs> อ่า ลมพัดมาก็ดังป้องแป้งป้องแป้งไพเราะเพราะพริ้งครับ นี่ครับ ระฆังระฆังระฆังน้อย ระฆังแต่ละลูกนี่ก็จะมีชื่อรายนามผู้ ผู้บริจาคนะครับ ผู้บริจาค ก็จะมี เขียนติดไว้ทุกอันทุกอันนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นอันนี้ก็นางกุหลาบ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับติดไว้ทุกอันทุกอัน นี่อุโบสถครับสวยงามมากครับประดิษฐ์ประดับสวยงามมาก อุโบสถวัดบ่อแก้ว สร้างได้สวยสดงดงามมากครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ แค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม